เอ๊ะ เสียงอะไร อุ๊ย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 เนื่องจากว่านะครับ เมื่อกี้นะฮะ เกิดอาการไฟตกนะครับ แล้วก็ไฟล์หายนะฮะ ก็ทำใจนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจนะทุกคน ก็ฟุตหนึ่งชั่วโมงมันหายไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร <laughs> แม่ง
นี่คือสภาพของคนไม่เป็นอะไร
<laughs> เฮ้ย กล่องอะไรวะเนี่ย
ไปอีก
เฮ้ยข้างหน้ามี ข้างหน้ามี
ก็บอกแล้วเนี่ยหมู่บ้านที่พี่เจอแล้วพี่บอกแล้วตอนเออตอนแรกนึกว่าหมู่บ้านเก่าแหละเออลืมหายใจ
เนี่ยเหรอ อ๋อโอ้ไม่มีทาง
ฮึบ แหว
ตอนแรกก็นึกว่าเออหมู่บ้านเก่าเว้ยพี่หาเวสโตนเจอ
หมุน หมุนเป็นใบพัดเลย
หาไม่เจอใช่ปะ
ใช่ครับ
อุ้ยแต่มันใหญ่มากเลยจะไม่มีได้ไง
แต่น่าจะมีอืม แต่พี่หาไม่เจอไง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาให้แป๊บนึง
ตอนนี้ไหนกันอ๋อ
เดี๋ยวใครเขาโยนอะไรมาเต็มโตหมดแล้วล่ะ
เนื้ออะไรอ่ะ
นัดเนื้อถั่วแหละ
วากิว โอ้โอ้โอ้ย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 อะไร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 เนี่ย อะไรเนี่ย
<laughs>
อะไรมาเต็มตัวกูหมดเลยวะเนี่ย โอเค ตอนนี้อ่ะใครทรัพยากรอาหารค่อนข้างน้อยมากจะได้แบ่งแบ่งกันเลย
ผม
ไม่น้อยเลยอ่ะ
ไม่น้อย
ก็แล้วแต่ไอ้สัตว์มีทองสักสี่ไหม
อะไรนะ
จะคราฟแอปเปิลทิ้งไว้สักอัน
อะไรอะทองเหรอ
ทอง
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เข้าตัวกูสิ
<laughs>
เราจะไปทางไหนกันดี
แป๊บนะพี่ต่อ
โอเค
หนูมีเนื้อสดๆให้พี่ต่อเต็มเลย
เนื้อสดๆต่อ
โอเค
รู้จักอันนี้เปล่า
พี่ชอบ พี่ชอบอยู่แล้วสดๆอ่ะ
ชิโตะ
มึงพูดประมาณรอบที่แปดพันล้านอ่ะ
ใช่เนี่ยชิโตะ
<laughs> กำลังจะทักเลยกำลังจะทัก
<laughs>
มันเยอะมากอ่ะมันมันใหญ่มากอ่ะจริง
เชี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ๆตก
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เหรอ
พี่เจมส์ขึ้นมา อาหาร อาหาร
อุ้ยเฮียตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยเมื่อกี้หันมองหน้าเลยเออ
ไอตัวฟ้าๆป่ะ <laughs>
สะดุ้งเลย
อ่ะมิมพี่โยนโยนรองเท้าให้อ่ะโยนไปแล้ว
ขอบคุณครับ
รองเท้าใส่ในช่องรองเท้า อันนี้ช่องช่องหน้าสุดอ่ะ
เฮ้ยน่ารักว่ะ
<laughs> เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ใส่แล้วมันน่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่สรุปเราจะเรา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 ไหน
อะไรนะ
นี่ไงไม่เคยฟังกันเลย
ฮัลโหลอะไรนะ
จะไปทางไหน
<laughs>
ไปสรุปกับไปทางใต้
อ่าใต้
ใช่
ปึ๊บ
ได้อีกแล้วเหรอ
ปึ๊บ
ถูกตุย
ปึ๊บโอ๊ะ
แบบมันพาไปอ่ะเราไม่เกี่ยว
เดินออกแม่งเลยโมโหกล่อง
กล่องเกลือ
โอเค ชอบคำสุดท้ายที่สุด
ไม่ไม่มันเป็นกล่องโง่ๆเลยอ่ะ
งาม
อ๋อ โอเค
กล่องเชดอะเชดดาชีส
ไปงั้นเราไปกันต่อดีกว่า
ใช่ครับ
โอเคเราจะมุ่งหน้ามาทางใต้นะครับทุกคน
ได้เวลาควงสว่าง
นี่เราเข้าช่วง summer วันที่เจ็ดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
มันเกิดขึ้นไวมากเลย
โหไวมาก
เกิดขึ้นแบบมาก
เหมือนเพิ่งเล่นเหมือนเพิ่งเล่นเมื่อชั่วโมงที่แล้วเอง
เหรอ
จริง
ไปเลยไปเลยไปไปเลยไปเลย
อู้ต่อดูนู่นดิสวยมาก
ไม่รู้วิ่งใส่แล้วหนึ่งหาทางขึ้นก่อน อยากเจอบอสไหม
โหโคตรอิสระเลยโคตรอิสระเลย
หมู่บ้านหมู่บ้านเจอหมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านหรอกมันเป็นรังโจร
หมู่บ้าน หมู่บ้านโจร
โอเคเราต้องไปเอคอนดักรูนก่อนเพราะมันใกล้สุดละ
โอเค
ใช่
ทุกคนเสียงผมหายโอ้
เสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย
ยาสา
ไปเราไปใต้กันเถอะ
ย อ๋อโอเคครับ
ตีไปได้สิง
ลา
พร้อมยัง
สบายจังคือแล้วไป
Let's go
ไป จู๊ แมว
แล้วก็หมุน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 
นี่นะครับวิธีการข้ามมหาสมุทรแบบง่ายนะครับผม
โคตรไหว
ใช่
เป็นวิธีการควงสะพาน
แล้ว
แบบไปโคตรไว
เราดูในแบบนี้มันเป็นขบวนเลย
อุ้ยอะไรวะน่ะ
<laughs>
แมงมุมลายตัวนั้น
มันอยู่มันอยู่ในน้ำ มันอยู่ในน้ำ
ฉันเห็นมันมาอยู่บนหลังคา
เจอแล้วตัวหนึ่งอืออืม
วันหนึ่งมันเดินสี่ขา
เฮ้ยเออว่ะอยากรู้เลยถ้าใช้
เฮ้ยอะไรวะ
skill นี้เป็นยังไง
เฮ้ยอันนี้อะไร tower เหรอ
อ้าว เออว่ะคืออะไรอ่ะ มิ้มมาดูตรงนี้ดิ
อืม
แป๊บนึงออกซิเจนหมด <laughs> เดี๋ยวลงมาวุ้ใหม่
ตัวเออหมดจริง
เออตายแล้ว ยังมีเพียบเลย
<gasps>
ฮึบ
ข้างหน้าหมุนติ้วไปเลย
ยืมไปอนุสาวรีย์เลย
หมุนติ้ว
มาแล้วพี่มาแล้ว
เออ
แห
น้อง
มัน
มใครมาแรงขวาครับดูละกัน
ก็พี่มาทีหลังอ่ะก็พี่จี้
เบรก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 
เออ
แล้วอ่ะพี่จี้แล้วนะน้องอ้าว
เอาเบรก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  เขาบอกให้เบรกนะ navigator บอกเบรก
อูสาแซง
ขอโทษขอโทษ ยังไม่ถึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่ะ
ไปไปไป
อ่ะ เฮ้ยอะไรวะ
ทางนี้เหรอ
ใช่อันนี้ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยออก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 สี่เจ็ด
ตอนนี้เลยเหรอตอนที่พี่ยืนเนี่ยนะ
เออตรงนี้เลย
ออกเก่งก่อนให้เขาจัดการของเขาไป ก็เดินไปเรื่อยๆช้าๆเดินนิดทีละนิด
อ๋อแป๊บนึง ลบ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  จะหมดแล้ว
เราเดินดูเออเขากดกดกันเราเออยืนรอแล้วกัน
ไอ้เขาเขาพูดอะไรเขาอะ
<laughs>
ชื่อแมปมันชื่อว่าอะไรอะ
คอนคอนดิวคอน
อ๋อ Conduit ไง
คือ
โอ้ย
ใช่ป่าวะ
โอเค
มันเหมือน Conduit ปะมิม
คอนดูอิตเออใช่มัน อย่างนั้นแหละมันเขียนอย่างนั้นมันคืออะไรคอนดูอิต
Conduit ก็คือไอ้นี่ไงไอ้ที่ไอ้นั่นอะที่ต้องเอาไอ้อะไรสักอย่างมาไว้ตรงกลางไง น่าจะไม่มีอะไรถ้าเป็น conduit ไม่มีอะไร
แล้วเราขุด
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรถ้าเป็น conduit ไม่มี
โอเคเราเราไปเราไปเข้าเกาะดีกว่า
โอ้
เกาะไหนอะ
นี่ไงตามผมมา
เออใช่
เกาะอกเหรอ
เป้าหมายเราเป้าหมายเก่าเราลืม
ใช่
A few moments later.
เฮ้ยหมู่บ้าน
ไอ้หมู่บ้านปะ
ว่าไง
มัธยศาสตร์อะไม่ใช่
เอาวะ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 หมู่บ้านชาวเกาะหมู่บ้านชาวเกาะ
โอเค ฮึบ
โอ้
เออ
ไพเราะอุ้ยสวยนะเนี่ย
อุ้ยสวยอ่ะเออ
โอ้ต้องมีแน่นอน
ทำเป็นเล่นไป
ไพเราะสนอสับชัย
ต้องมีสวิสโตนแน่นอน
เอาไป
โอ้โห
อ่ะแล้วเดี๋ยวเต็มอะไรต่อ
เต็มตัวกูไปหมดแล้วเนี่ย
อ่ะต่อ
ฮะ
กระเป๋าเต็มใช่ไหม อ่ะไม่ใช่นี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เติมนักไอ้สัตว์ใช่แล้วล่ะ
ถ้าเราตรงเข้าไปเราจะเจอหมู่บ้าน
โอเคไป
รู้ได้ไง
let's go
เปิดแมปเลย
หรอ
let's go let's go
ไอ้ที่เราเจอแต่หมู่บ้านนะหมู่บ้านเยอะมาก
เอออุ้ย
อะไร
ยุงปะนี่
ฮะ
ตัวอะไรตัวตัวเบ้อเลยซื้อบ้านก็ไม่ผิด
เฮ้ยเหมือนหมู่บ้านที่เราเคยผ่านช่วง part สองเลย เอ๊ะ เหมือนจริงนะ
ใช่เหรอ
บ้าน
เอ้ย
บ้านเห็ดมัน
เปิดแล้วด้วย
เอ้ยเดี๋ยวมัน
กูว่าใช่
ทำไมมีหลุมระเบิด
อ๋อเหรอ
กูว่าใช่
เรากลับมาที่เดิมเหรอ
กูว่าใช่
กลับมาที่เดิม
เรากลับมาที่เดิม
ใช่ที่เดิมชัดเจน
อืม
<laughs> เดินเป็นวงกลม
เฮ้ย
ใครทำหลุมระเบิดอีกแล้วอ่ะ
คิดไหมชัดเจนมาก
ก็ดีละดีแล้วที่กลับมา
ๆอะไรวะ
กูได้ดาบใหม่
คิดยังไงกับการ
ดาบกูคือสาม damage
ที่เรา move on เป็นวงกลมครับคุณผู้ชม
สรุป
อ๋อตรงนี้สินะที่มิมถ่ายรูปให้กู
ใช่ทุกคนคิดว่าไงครับการ move on เป็นวงกลม
<laughs> กลับมาที่เดิม
ทุกคนคิดว่าไง อ่าผมรู้แล้วผมมีอะไรเสนอของคุณละ
ว่า
ไหนๆก็มาที่หมู่บ้านนี้แล้วใช่ไหม
ว่า
ผมขออนุญาต ผมมี obsidian อยู่ที่หมู่บ้านหนึ่งผมไปเอา
เราจะไปลุย Nether ใช่ไหม
ใช่ผมว่าของเราน่าจะพอตัวแล้วแหละ
เออจริงใช่
เออว่ะ ของเรามันแน่นๆเลยนะ
A few moments later.
สร้างทางตรงนั้นเลยเหรอโคตรเท่โอ้โหแต่ทำไมมันเตี้ยแปลกๆอ่ะ
อ่ะเจม
ถูกแล้ว
โยนให้ละ
มันได้เหรอ
คิดมาก
อ๋อมันได้โอเค
เดี๋ยววางเตียงก่อนนะครับทุกคน
อ่ามีเหล็กไหม
มีมีมี
เออ
โยนให้ละ
เอาฮะขอเชิญคุณต่อเปิดพิธีครับผม
ให้มิมเปิดไปให้มิมเปิดไป
เชิญเชิญคุณเปิดพิธีครับ
โอเคนะคะงั้นเรามาถึงจุดจุดนี้กันแล้ว จุดที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง
เพราะว่ามันเก่าใช่ไหมฮะ
การผจญภัย
อ๋อโทษที
<laughs>
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไปเดี๋ยวเข้าเรื่องกันสามสองหนึ่ง
Let's go
โอ้อ้าว <chuckles>
แหม แต่ว่า Nether ใหม่ก็เท่ดีแฮะ
โอ้ ว้าว
เฮ้ยเราเจอข้างบนละ เราจะเล่นกันแบบหาของเลยจะเล่นแบบใส่สุด
ได้หมด
โอเคใส่สุด
อ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยน้องก่อน
เป็นอะไรอ่ะ พี่เป็นอะไรลูก
เป็นไรอ่ะ
คือ
มิมเป็นไรอ่ะ
ตัวอะไรตีอ่ะ
มิมเป็นไรอ่ะ
ฮะ
ไม่มีอะไร
ฮะ
เอ้า
อ้าว
โอ้โหโอ้โหจะตายแล้วเนี่ย
อุ้ยชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
เป็นไร
หนูเผลอตีพลิก
พิกลินอ้าวชีพห้าไอ้ต่อเจอกันตัวไฮโดมันโอ้ยที่นี่คือที่ไหนโอ้ย
<laughs> แห่แห่กันเป็นขบวนเลย
ขอ ขอแค่มามาดิ
ลงไปคือจบไม่สวยแน่นอนนะครับทุกคน
พี่ต่อทำไมพี่ต่อวะแบบนั้น
อ่ะ skill พี่เอง
ไม่รู้
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่มันโกง
อ้าวหากูโกงเฉยเอ้ยก็ตกหลุมมาเลยเนี่ย
เชี่ย
หลุมรัก
เดี๋ยว navigator นำให้
โอเคคือคุณเคยมา
ใช่ใช่เป็นแบบพื้นที่ที่แบบผมแบบอันนี้มากๆเลย อันนี้เราเดินไม่ได้เราต้องเดินขึ้นขึ้นเนินนี้มา
อ้าวอันนี้ใครวะอ๋ออันนี้มิมโทษที
อือ
ใครเล่นอะไรอ่ะ
อือ
มันเล่นอะไรอ่ะมันเล่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ป่ะไปกันเถอะเรา
<laughs> ว่าจะขโมยเครื่องดนตรีใช่ไหม
ไบโอมที่มีแต่เห็ดมีแต่เห็ดมีแต่เห็ดโอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมิม
กิ ฟังใจ นะ
มิมมาดูเนี่ย
ยูมัสโอสีโกสโตนทูเซส <gasps> มันจะเซตสปาว
อ๋อโอเคได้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 
Two thousand years later.
หนูมันมีเป็นห้องตามเสาเสาหนูอะ หนูกำลังพยายามไต่ขึ้นมา
โอเค นี่อยู่ไหนอะลงข้างล่างเหรอ
เฮ้ย กำลังขึ้นมากำลังขึ้นมาหนูหนูร่วงหนูร่วง
อุ้ยชิบหายอุ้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 ยใจหายแวว ไม่ได้เอาธนูมาด้วยเสียดายมากเลย วันนี้น้องมิม
อืมอืมอืม
เย่ ไม่เจ็บ
ทำไมเล่าทำไมเล่า
พี่เจมเห็น
ทำไม
คิดว่าโหดนักเหรออืมอืม
เสา แบบนั้นไหมเห็นเสาแบบนั้นปะ
อะไรนะ เออทำไม
เออหนูร่วง
โหระวังนะมิมยืมมิมมิมอ่ะ
แต่หนูแต่หนู แต่หนูไต่ขอบไต่ขอบเสา
เออดีดี ตาไปไหนวะตา
นี่ เกือบร่วงแล้ว
มันบวกอยู่แล้วล่ะ
กำลังรับส่งเต็งอยู่ ไม่รู้ว่ากูอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ หาทางออกมาได้อีกแล้วเนี่ย
กูเห็นมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
คือหายกันไปไหนกันแล้วอ่ะ
ไม่ช่วยไอ้ต่อไอ้ต่ออยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างล่างเหรอ
กูอยู่ข้างล่าง เออเออ
สวัสดีกูมาละ
อ้าวมึงลงมาจากไหน
กูลงมาจากข้างบนเนี่ย
แล้วมึงโกงไหม
ทุบไปเลย เราไม่ได้ใช้เลย
หนูเห็นทั้งสองคนน่ะอยู่ข้างล่างหนูไปมากเลยตามไม่ทัน
มึงมาจากรูไหนเนี่ยเชฟ
อุ้ย ข้างบนอะไร
อ๋อรูนี้ แล้วขึ้นยังไงอ่ะ
เออนั่น
ตอนนี้เรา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 ขึ้นกลับไปเทอร์มินดีกว่า
ได้ได้
ไม่เป็นไรหนูก็จะพุ่งไปหา แบบไม่สนไม่แคร์ จะหล่นลาวาไหมวะไอ้
อยู่ครบละ จะเอาไงต่อทางไหนซ้ายขวาหน้าหลังมาบอกมาพร้อมใส่สุดทุกเกียร์
เย่ เอ๊ะอันนี้บันไดไปไหน เอาได้มาชั้นบนชั้นบนมีอะไร อุ้ยอะไรวะเนี่ย
คิว
ทุกคนอันนี้อะไรอ่ะมาดูดิขึ้นมาข้างบนอ่ะเอ้าไปไหนกันแล้ว
ตรงนี้มีกล่องด้วย
มามาอีกทางหนึ่งเจม
ทางไหนกันเหรอ
เออเออน่าทางนั้นทางนั้นถูกละ
โอ้โห มันเดินไปได้ยังไงวะนะ เอ้ย Nether wart เอาปรุงยาได้นะ
ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
แล้วกูไปยังไง
มาไหนมาดูมาดูมามิมิมามิมา
เดี๋ยวขุดลุยกูหน่อย ขุดลุยกูหน่อย
อยู่ไหน
เนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ย
ไหนวะ
ขุดให้หน่อย ไม่เห็นกูจริงดิ
อ๋อ อยู่นี่อยู่นี่
ทิ้งเลยทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เราก็ขึ้นข้างๆไปได้ใช่ไหม เราไม่ตกไปข้างล่างโอ้โห
วิ
โอ
สวยอ่ะ
ลงไปก็ดีอู้
้ แวะไหม
แวะ
ไม่น่าถามโดดลงไหม
แวะ อย่าตายไม่คุ้มนะ
อ๋อ น่าจะลงมาทางไหนได้มั้ง
อ๋อกูมีวิธีอยู่แป๊บนึงนี่อ่าเอาไปไปคนละอันนะ
อ๋อ
โอ้ยมีอันเดียวอ่ะโทษที
เฮ้ยกูมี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 มีคอลเลคชันอ่ะโยนไปแล้ว
ขออันหนึ่ง
อ่ะมีมีครบทุกคนแล้วใช่ป่ะ
ปึ๊บอ่าผมมีละ
แล้ววิธีใช้คือใช้ไงอ่ะ
มีแม่งไปละ
แต่หนูไม่ตาย
อ่ะตกไปดิรออะไรอ่ะ โอเคกูตาย
เดี๋ยวแล้วแล้วมันใช้ไงอ่ะ
<laughs> ถือกดกดไว้มือสองอ่ะแล้วถือ
ไว้มือสอง
เออกด F ไว้เออไว้มือสองแล้วโดดลงมาเออ
ชัวร์นะ
นั่นแหละ หูสวยมาก
อ๋อของของมิ้นมันไม่ตายเพราะมันมีรองเท้านั่น
เฮ้ยนี่ไงเอ้ยมีมันมี glowstone นี่นั่นหนึ่ง
Respawn point set
นี่ไงผมเสร็จละนี่ไงนั่นแหละ
โอ้สตอง ก็คือยังไงใช้ยังไง
ก็คือเอา glowstone อ่ะไอต่อเอานี่ไป
คลิกคลิกขวาที่มัน
อ่ะนี่ไป
อ๋อที่บอกต้องให้ต้องให้กูคราฟใช่ไหม
ใช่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 
เอออันนี้ดอกข้างนอกนะไม่เกี่ยว เดี๋ยวเขาไปตีที่ไหนวะเนี่ยกูหาใครไม่เจอเลย
ข้างบนข้างบน อุ้ยเฮีย spawn เลยตกใจเลย
บนอ๋อ แล้วเราจะไปหาที่มันหดได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
นั่นคือ
คิดว่าไง
คำถามข้อที่หนึ่ง และคำถามที่สองเราจะออกจากตรงนี้ยังไง
ตอบบอกนี่อยู่ไหน พี่ขอลาปิดหน่อย
เออเออเจาะเจาะเข้า เจาะ
อะไรนะ
แตก
ไม่เพียง
ขอลาปิดหน่อยครับ
ต่อไปทางไหนนะ
ต่อข้างหลัง
สวยเปล่าแต่ไม่มีของให้รู้
อ่ะ อันนี้
เออ
เซ็งสุด
อันนี้
อุ้ยแต่อันเนี้ยไม่สวยแต่มีของ
อันนี้ แล้วเจ็บอยู่ทางไหนวะอ๋อโอเค
วู้
ทางนี้ โอเคเห็นทางที่ต่อบล็อกละ ต้องกระโดดปะเนี่ยหรือหรือว่าต่อสุดทาง
อุ้ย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 เฮียเฮียเฮียกล่องระเบิด
ต้องกระโดด ต้องอะไร
กล่องกับดักมันเอง กล่องที่กูเปิดเมื่อกี้แม่งเป็นกล่องกับดัก โดนระเบิดตูมตามเลยดีไม่ตกไปตาย
อะไรวะเนี่ย
โอ้มาดิครับ
หลุดขำเลย เรากลับโลกเดิมได้นะจะกลับหรือเปล่า
โอ้โห
กลับไหมอ่ะ
กลับไหมเรากลับได้นะ
กลับเลยก็ได้จะเปลี่ยนโมงละ
โอเคงั้นเรากลับ
อันนี้คือทางที่เรากลับเหรอ
ไม่ใช่ครับเราจุดทางใหม่ครับ เจอกันนะครับทุกคน โอ้ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันแปลกๆนะ
ฮะ What the fuck
เออโอ้ย
เรายังอยู่ใน Nether เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เหมือนมาก ไฟไหม้ด้วย
โอ้อยากกลับ Nether เลยอะลาก่อน
<laughs>
<laughs> เราอยู่ที่ไหนนี่ ต้นไม้แดกต้นไม้แดก
เราน่าอยู่เราน่าจะอยู่แบบพวก underground วะ
ประมาณนั้นคือประมาณนั้นอยู่
ใช่ อันเดอร์กราวแล้วคือไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวอุกกาบาตปะเนี่ย
ฮะ
ฮึบฮึบฮึบ
หรือเปล่าเนี่ยมันกลมๆ
ฮึบโอ้โห
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นไอ้คิด
ลาวาอีกแล้ว
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อคริสตัล
มีคนขโมย
มีคงขโมยอุ้ยเนี่ย diamond เนี่ยไม่พอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาได้ขโมย
มีคนขโมย
เนี่ย เนี่ยไม่พอเนี่ย diamond
ฮึบโอเคครับมาละ
เนี่ยมี diamond ไม่พอเนี่ย
แย่ที่บล็อกบล็อกเดมอน
เฮ้ยที่บอกอะไรอ่ะ ขุดละ
เราจะขุดขึ้นไปใช่ปะ
ใช่ใช่ต้องขุด
เออ
โอเคครับเจอกันทุกคน
เจอกันข้างบนครับ เปล่าวาวาวาเขาปูเปล่ามีคนขุดทางให้
ไม่เป็นไร เพราะว่าการเดินทางของกูมันจะช้ากว่าชาวบ้านเขานิดนึง
การเดินทางของเราสองคน
ขอแวะหน่อยเถอะมองหน้าเนี่ยฮะ
เจมาขุดเดี๋ยวนี้เลยหนูมองอะไรเลย
ใช่ อะไรวะใช้แรงงานหน่อยก็ไม่ได้ประมาณนั้น
ก็อยากจะบอกอีกว่าเราอะอยู่ใต้น้ำ
อุ้ยอะไรเต็มหมดเลยมิมฝากคุณเลย
ใต้น้ำมันก็ดีจะได้ขึ้นง่ายหน่อย
ใช่
นะ
แต่เราจะอ้วกอ้วกกันหรือเปล่าไอ้เรื่องนะ เออเออเออมิม เอาไว้ตกใส่หัว เออมิมช่วยพี่ด้วยมิม
กาเวล โอ้น้ำแข็งอีกแล้วเหรอเอียนวะนอนดีกว่า
โอ้โห
อ๋อเออเจอละ
เขาเจอแล้วไม่เจอ
อ่า อะไรนะ
ว่าเขาเจอแล้วคุณไม่เจอเลย
เราพักวนกลับมาที่เดิมฮาเลยไหม โอ้ยไม่ว่ะแต่ก็ใกล้เคียงที่เดิมอยู่นะ เป็นโซนน้ำแข็งอ่ะ ดูจากแมปนะ
แต่ว่าแบบเราไม่รู้เลยว่าตอนเนี้ยเรา
โอเคแจ่มแจ๋ว
ต่ออยู่ไหนเนาะ
คือ
เก๋มีทำอะไรอ่ะ
อะไรทำอะไร ไม่ทำอะไรหินมันเหลืออย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวเราก็คงจะเจอหน้าเจอตาเองมั้ง
เอียนอ่ะ
เออ
เอียน
เจอซากเรืออับปางด้วย อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแล้ว
เออ เย้ทุกคนกลับมาถึงอย่างปลอดภัยเย้
อืม
สวัสดีครับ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 บ๊ายบายจ้าไม่ไหวแล้วครับยังไม่ได้นอนกันเลยครับทุกคนเลยฮะขอบคุณทุกคนมากครับ
เราตัว
เอ้ยต้องไหวดีที่มาทำงาน
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนนะ
บ๊ายบายทุกคน
เจอกันจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย